เอาแม่กินหน่อยมา
ไม่กินกินก็ไปกลาง
ของใครนะ
ก็ไปกลาง
ของคุณแม่
ก็ไปกลาง
ของคุณแม่อยู่ไหน <laughs> อ่าให้คุณแม่กินหน่อยนังก้า
ไม่กิน
นังกล้องล่ะ ให้คุณแม่กินหน่อยในถ้วยอ่ะไม่เอาอันนั้น <laughs> ไม่กินนั่นนะเอาในถ้วยเอามาให้กินหน่อยมา ของใคร
ก็กระทรวง
ดูสิพี่ก้องดูดูพี่ก้องทำสิกลัวคุณแม่กิน <laughs> กลัวคุณแม่กินดูพี่ก้องทำ ดูพี่ก้องทำดิดูน้องกาน้องกาก็น้องกาให้แม่กินหน่อย น้องกาเขาไม่
กินไม่กิน
ดูดูน้องกาทำสิ เอียงด้วยเอียงด้วยแม่ก็แม่กินดูสิเอียงด้วยป้า ดูหันหลังให้คุณแม่ด้วยดูสิกลัวคุณแม่กิน พี่ก้องพี่ก้องหันหลังให้คุณแม่ดูสิ <laughs> ให้คุณแม่กินหน่อยอ่า ใส่หัวอ่า ให้คุณแม่กินหน่อยแล้ว
กิน
ไม่ก็แม่กินเลยเหรอ
ไม่กิน
ป้า แล้วคราวหน้าใครจะพาไปซื้อเนี่ย
ก็จี
ใครซื้อนะ
ไม่กิน
คุณแม่ซื้อ นะก็แม่กินหน่อยได้ไหมครับ
ไม่กิน
นางกาก็ไม่ให้กินพี่ก้องก็ไม่ให้กินป้า นายก็แม่กินหน่อยแล้ว
ไม่กิน
อ่าเดี๋ยวก็แม่ไม่พาไปซื้อละขี้เหนียวจัง อืม อร่อยไหมครับ
เลย
ก็แม่กินหน่อยได้ไหมครับ
กิน
ให้ก็แม่กินหน่อยได้ไหมครับ
กิน
พี่ก้องล่ะครับ
กิน
ให้ก็แม่กินหน่อยได้ไหมครับ
กิน
ไม่ให้กินโอ้โอ้ยหันหลังด้วยโอ้ยหันหลังไม่ให้ก็ไม่กินไป ดูสิรักคุณแม่มากแล้วก็แม่ขอกินก็ไม่ให้กินดู ดู ก็แม่อุพาอุตส่าห์พาไปซื้อเนี่ย เหงื่อแตกเลย ร้อนร้อนเหงื่อแตกเลยกูลูกก็ไม่ให้กินดูสิ อ่ะให้ก็แม่กินหน่อยพี่ก้อง ดู <laughs> ดูลูกแต่ละคนรักคุณแม่มากดูไม่ให้คุณแม่กิน อร่อยไหมครับ
อาจารย์
อร่อยไหมลูก อร่อยหันมาทางนี้สิ อ่าหมดยัง หมดยังครับ โอ้นี่โอ้หนีแม่ดูสิ <laughs> หนีไปคนหนึ่งละหนีไปคนหนึ่งละ ดูดู โอ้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 หนีไปหมดเลยเหลือแต่เสือ <laughs>